ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพัชชากัลยาณมิตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อเตยค่ะ เป็นมะฮอกกานีช่อที่ 16 นะคะ จบหลักสูตรศิลปะการประกอบอาหาร แล้วก็การจัดการครัวค่ะ ตอนที่เรียนที่ดุสิตธานีนะคะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่ แทบจะแบบไม่มีการแข่งขันใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยู่กับเพื่อน อยู่กับตัวเองกลับบ้านเป็นแบบว่าเรียนเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้จากวิทยาลัยดุสิตธานีเลยคือความเป็นระเบียบเรียบร้อยของตัวเองนะคะ การอยู่ในกฎ การทำงานให้ตรงต่อเวลา การตรงต่อเวลานี่คือ ตอนที่อยู่รู้สึกว่าตอนที่เรียนเนี่ยคือ สาย 5 นาทีอาจารย์คือล็อกห้องแล้วไม่ให้เข้าห้องเงี้ยกลายเป็นว่าเราอ่ะก็ติดเป็นคนที่ต้องมาก่อนเวลาตลอดเวลาแบบไปทำงานที่ไหนก็คือต้องไปก่อนนัดแบบ15 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ยังมีจนหลายๆคนพูดว่าแบบเฮ้ยเป็นคนที่มาก่อนเวลามากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะติดตั้งแต่ตอนเรียนมันรู้สึกเหมือนกับว่า วิทยาลัยเนี้ยให้ความเป็นระเบียบให้ความเป็น professional เราทั้งที่แบบ คือมันเรามาเรียนทำอาหารเนาะแต่ว่ามันได้อะไรที่นอกเหนือจากการทำอาหารเยอะมากๆเลยค่ะการใช้ชีวิตการสู้ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนที่เรียนนะคะพอเป็นเด็กครัวก็ต้องชอบเหมือนแบบวิชาที่ตัวเองชอบเรียนมากที่สุดคือวิชาอาหารไทยค่ะเพราะว่าเราอะชอบกินอาหารไทยแล้วเราก็รู้สึกว่าอาหารไทยมันยากมากเพราะว่าการที่อาจารย์บอกว่าโอเคเดี๋ยว ทำยำนะขอแบบเปรี้ยวนำหวานตามมาติดๆแล้วเผ็ดตามมาด้วยคืออะไรคือเปรี้ยวนำหวานตามติดๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา challenge มากกับการที่แบบอาจารย์สอนมาแล้วก็โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะทำให้ได้ตามที่อาจารย์ต้องการนะคะอย่างเงี้ยเราก็เลย enjoy มากแล้วอาจารย์ก็คือใจดีแล้วก็สนุกมากเวลาเรียนก็คือฮาแบบอยากจะตื่นมาเรียนวิชานี้ตลอดเวลาค่ะ มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองมีความรับผิดชอบต่อลูกค้าแล้วก็แน่นอนเป็นเชฟต้องอร่อยค่ะ จริงๆคือเราอ่ะพอเราจบไปอ่ะเตยแทบจะไม่ได้กลับมาที่วิทยาลัยเลยค่ะแทบจะไม่ได้ทำอะไรให้วิทยาลัยเลยดีกว่าพูดว่าอย่างนั้นจนเรามาแข่งแล้ววันที่เราจะต้องเข้า final แล้วแต่เราอ่ะ ไม่รู้เลยว่าเราจะทำอะไรดีเราคิดอะไรไม่ออกเรานั่งร้องไห้กับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเราก็สิ่งแรกที่เราคิดขึ้นมาคือ เรามีบ้านอีกหลังนึงนะที่เราอ่ะไม่ได้กลับไปหาเลยก็เลยลอง direct ไปหาอาจารย์ค่ะเป็นอาจารย์โต้เป็นอาจารย์นิกรเป็นอาจารย์เจนคือ แนะแบบทักอาจารย์ไปว่าอาจารย์ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูด้วยแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาคือว่ายังไงลูกยินดีหนูต้องการความช่วยเหลืออะไรหนูบอกได้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะจัดการให้ทุกอย่างการที่หนูมาการที่เรามาที่นี่อ่ะมันแบบอาจารย์ทุกคน welcome เรามากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างไปจาก5ปีที่แล้วที่เราเคยเรียนเลยอาจารย์ทุกคนยังให้การช่วยเหลือยังเห็นว่าเราเป็นศิษย์คนนึงเป็นแบบเด็กน้อยที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วกลายเป็นว่าวันที่เราแข่งอ่ะเราเอาความรู้ของอาจารย์ทั้งหมดที่คอยช่วยเราค่ะ มาทำมาแข่งแล้วมันก็ประสบความสำเร็จถ้าอยากจะบอกว่าขอบคุณจริงๆคือมีอาจารย์หลายท่านมากๆที่เราอยากขอบคุณดังนั้นคือแต่ว่าถ้าการที่เตยต้องไปเจาะจงว่าคนนี้คนนี้คนนี้เนี่ยเตยรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับอาจารย์ที่เตยอาจจะไม่ได้คุยแต่เขาอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เคยช่วยเตยไว้ก็ได้อะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าถ้าจะต้องขอบคุณใครสักคนหนึ่งที่นี่ต้องบอกว่าขอขอบคุณดุสิตธานีดีกว่าขอบคุณทุกๆท่านที่อยู่ตั้งแต่แบบรปภ.ที่ยอมให้เราจอดรถในที่นี่เพราะว่าปกติเราไม่เคยได้จอดเลยหรือว่า แม้กระทั่งแบบ inform หรือนักศึกษาหรือรุ่นน้องเองก็ตามที่คอยช่วยเหลือเราเพราะว่าเราจบไปแล้วอ่ะน้องๆก็ยังเป็นกำลังสำคัญที่คอยมา support เวลาเราทำงานอาจารย์ก็ยังคอยช่วยเหลือดังนั้นคือเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ต้องขอขอบคุณตัวเองที่เลือกเรียนที่นี่มากกว่าขอบคุณค่ะ ถ้าจะฝากอะไรถึงน้องๆนะคะที่สนใจที่อยากจะเรียนที่วิทยาลัยดุสิตธานีนะคะก็อยากให้ลองเข้ามาดูบรรยากาศในการเรียนหรือว่าสิ่งที่ เราทุกคนศิษย์เก่าหรือว่าใครทุกคนน่ะได้ทำออกมานะคะว่าเฮ้ยการอยู่ที่เนี่ยมันมีความสุขแล้วเราอะประสบความสำเร็จในชีวิตยังไงหลังที่จากที่เราออกไปแล้ววิทยาลัยไม่ใช่แค่โรงเรียนหรือสถาบันที่สอนแต่ว่าที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันคือบ้านเลยดังนั้นถ้าการที่ทุกคนอยากจะมาเรียนที่นี่นะคะรับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะยังไงก็ลองเข้ามา รับประสบการณ์ดีๆนะคะจะได้บ้านอีกหลังหนึ่งแน่นอนค่ะ นี่ก็คือช่วงเวลาขายของของเตยนะคะดังนั้นเนี่ยขอฝากร้านนะคะเป็นร้านไก่กระโตกกระตากนะคะเป็นร้านไก่ทอดสไตล์เกาหลีแต่ว่ารสชาติยังความเป็นไทยอยู่นะคะอยู่ที่อโศกค่ะอยู่โครงการ Wu East Room นะคะถ้าลงสะพานเพชรบุรีมาปุ๊บก็จะอยู่ทางขวามือเลยค่ะแล้วก็ร้านอาหารครัวนางมานะคะเป็นร้านอาหารไทยแบบ Comfort Food นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือรับทำ chef's table ด้วยค่ะก็คือทำ chef's table ตามบ้านนะคะสามารถ direct message มาทักได้เลยค่ะแล้วก็มีรับสอนนะคะรับสอนน้องๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะคะตามบ้านก็คือเป็น private class เลยค่ะก็คือเห็นไหมคะว่าจบที่นี้มาคือมันไม่ได้เป็นแค่เชฟอย่างเดียวก็ได้นะคะเราทำงานอะไรได้เยอะมากๆแบบเยอะมากจริงๆคือขนาดตอนเรียน ยังรับจ็อบเยอะมากคือ ที่นี่คือนอกจากจะให้วิชาครัวแล้วยังให้วิชาที่แบบเอาตัวรอดติดตัวไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ